สวัสดีค่ะ ต้นน้ำเองค่ะ ตอนนี้มานำเสนอเกี่ยวกับรถที่เราจัดงาน Test Drive Super Sale สุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ มีหลายรุ่นมาก แบบว่าลดสุดๆ ลดตั้งแต่ สามแสน หรือต่ำกว่า สามแสน ก็มี ซึ่งมีรถหลายรุ่นหลาย ที่เรามาโชว์อยู่นะ ตอนเนี้ยเพียบเลยค่ะ แล้วก็จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนวันเดือนวันนี้เป็นวันแรกค่ะ วันแรกนะคะ จนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม หรือจนกว่าจะขายรถหมดทุกรุ่นนะคะ จองกันมาเลย จองมาเยอะๆขอบอกเลยค่ะว่าส่วนลดอลังการมาก เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะว่าเราลดอะไรบ้างนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโชว์ค่ะ โชว์นำเหนอ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ อลังการมากเลยเห็นไหม นี่นี่นี่กระบะล้วนๆเลย นะคะ จอดเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย ถัดมาก็จะเป็น Eco Boost แล้วก็ Fiesta เอ็น ซี เอ นะคะ แล้วก็รวมถึง Fiesta โฉมเก่าบางรุ่นก็ยังมีมานำเสนอด้วยนะคะ หรือตอนนี้นะคะ Everest Everest โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ Everest ตอนนี้นะคะ ส่วนลดถึง สองแสนเก้า เอ้ย ผิดผิดผิด สองแสนห้า ไอ้ สองแสนเก้า ดิฉันขายไปแล้วค่ะเมื่อวาน ไอ้ตัวนั้นเมื่อกี้ออโต้นะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห สุดยอด ราคาลดเยอะมาก นี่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  นี่ค่ะ <laughs> กลับด้านซะงั้นนะ <laughs> ราคาเหลือ หกเก้าเก้า ค่ะ ตัวนี้เป็น เอเวอเรสต์ สีดำนะคะ ตัว สี่คูณสอง เกียร์ธรรมดา แล้วก็การใช้งานเนี่ย ยังไม่มีการใช้งานค่ะ ซิงค่ะ ยังใช้งาน ยังไม่มีการที่แบบว่า โอ้ ขับขี่ไม่มีค่ะ เพราะว่าเป็นรถ เขาเรียกว่ารถโชว์นะคะ เราจะจัดมาเซลล์ เอาล่ะ กลับมาตรงนี้นะคะ บรรยากาศนี้ โอ้โห อึมครึม สุดยอดค่ะ แบบอะไร <laughs> แล้วก็มีรถมากมายหลายหลายรุ่นเลยนะคะที่มาโชว์ แล้วก็เตรียมพร้อมที่รับจองเลยค่ะ พบกันค่ะกับต้นน้ำ ฟอร์ดรามคำแหง สวัสดีค่ะ ไปละ